ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่สปันนะครับสปันบ่อเกลือน่านนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยนะครับสำหรับสปันเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆเลย เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมกันนะครับสำหรับสปันครับ ครับ และตอนนี้นะครับ เราก็ถึงกันที่สะพานสปันแล้วนะครับ นี่เลย แหล่งโอโซนที่ดีต้องที่สปันนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับมาดูนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับที่ลำธารแม่น้ำจะไหลผ่านนะครับ พร้อมกับเป็นวิวภูเขาสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ แผนที่ท่องเที่ยวบ้านสปันนะครับ แล้วเราก็จะไปสถานที่ต่อไปกันนะครับ ไหนดูมีอะไรเที่ยวบ้างนะครับสำหรับสปันนะครับ นี่หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีน้ำตกสปัน อุทยานแห่งชาติขุนน่านนะครับ แล้วก็ทะเลหมอกเนี่ย ที่เหลือก็ทั่วไปนะครับ ก็มีหมดอยู่แล้ว แล้วก็นาชั้นบันไดนะครับ เป็นทุ่งนาที่แบบว่า ตามเป็นขั้นบันไดเหมือนภูเขาขึ้นไปนะครับ สวยมากๆ feel เหมือนกับว่าอยู่ต่างประเทศเหมือนแบบประเทศเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อินโดนีเซียที่เขาแบบนี้จะมีเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าสวยขนาดไหน อย่างแรกเราต้องไปที่น้ำตกกันก่อนเลยครับ ไฮไลท์ของที่นี่ครับ ไปกันครับ อ๋อ นี่นะครับ บรรยากาศด้านบนนะครับเนี่ยเขาส่งรูปมาให้ดูแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน โจ๊ะหึมๆเลยครับ ไหน อ๋อ น้ำตก 300 เมตร โอ้ย ใกล้ๆนะครับ แล้วก็มี Slow Bar Coffee ด้วยนะครับนี่ โอเคครับ ไปน้ำตกกันครับ นี่ครับ Slow Bar Coffee นะครับ นี่ ใช่หรือเปล่า นี่ Slow Bar Coffee น่าจะใช่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะไปดูน้ำตกครับ เที่ยวคนเดียวก็เฟี้ยวได้ โอ้อันนี้ไม่มีขั้นบันไดแล้วนะครับ จะเป็นทางชันขึ้นเลยนะครับ โอ้ ยังเหรอ โอ้ มีครึ่งทางให้ครับ นี่ครับ ดูบันไดนะครับยังไม่สุดนะครับ เดี๋ยว ลองดูเราแวะดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ ธรรมชาติเป็นของท่านโปรดช่วยกันรักษานะครับ โอเค ครึ่งทางก่อนนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ ทางคนพิการนะครับนี่ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับว่าทำไม เขาทำทางให้มันเป็นสำหรับคนพิการด้วย มันขึ้นยากนะครับไม่มีขั้นบันได ยิ่งตะไคร่เยอะๆนะครับผมจะลื่นลงไปเป็นสไลเดอร์ ทีนี้ลงนะครับขึ้นเสร็จแล้วลง มีสะพานด้วยนะครับสะพานข้ามแม่น้ำ ว้าว นี่นะครับสำหรับสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ แม่น้ำสะปันนะครับมาดูบรรยากาศกันว่าสวยขนาดไหนนะครับ
พาไปดูนี่ดูหน่อยมีอะไร
ไปเหรอ
ไหนดูเนี่ยทำไมใบไม้จริงได้ ดู จริงใบเดียว ไปดู
เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่า ตรงนั้นนะครับทำไมใบไม้มันขยับอยู่ใบเดียวนะครับทั้งป่านะครับไม่มีใบไม้ใบไหนขยับอยู่ใบเดียวเดี๋ยวไปชมกัน มันน่าจะ น่าจะลมแหละครับด้วยความที่ใบไม้มันเป็นแบบ แท่งยาวนะ มันก็แกว่งไป
ไม่ใช่มีพลังงานอะไรนะ
ไม่น่าจะมีอะไรครับ
ข้างบนมีไหม
เดี๋ยวเดินไปดูข้างบนอีกนิดนึงก็ได้ครับเผื่อเจอของดีนะครับมาถึงแล้วต้องไปให้สุดนะครับเพราะว่าถ้ามาถึงแล้วไปไม่สุด ก็เหมือนไม่มานะครับ มาไม่ถึงนะครับ
ดูดิ
มันจะเหนื่อยตอนลงอีกไหมครับทีนี้ รถเราจอดไกลด้วยนะครับ โอ้ย
ไม่น่าเดินมาเลย จะไปต่อหรือพอแค่นี้
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งครับ ทางเดินคนพิการอีกแล้วครับ อ๋อผมว่าผมรู้แล้วนะ ว่าทำไมตรงนี้เขาถึงทำเป็นทางเดินคนพิการ เผื่อคนตกบันไดมานะครับจะได้ไม่กิ้งยาวเลยจะได้มากองอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ผมว่าใช่นะครับ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น นี่นะครับ เรากำลังจะขึ้นไป จุดสูงสุดของ น้ำตกสปันนะครับ ทางเดินลงเนี่ย สูงมาก สูงมากๆนะ ป้ายด้านหน้านี่หลอกชัดๆนะครับ บอก350เมตร ไหนอ๋อน้ำตก300เมตรโอ้ยใกล้ๆนะครับ มีลงด้วย อ๋อเอาตรงนี้จุดนี้ก่อนนะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ นี่นะครับน้ำตกสปันนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากมานะครับ ถ้ากลัวเหนื่อยไม่ต้องมานะครับผมมาให้แล้วนะครับ นี่ มาชมบรรยากาศสวยๆกันเลยครับที่ผมเดินมาประมาณ5 กิโลได้แล้วนะครับเดินขึ้นบันไดมานะครับเหนื่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศลมเย็นมากนะครับลมเย็น ลมจากน้ำตกเนี่ยเย็นสบายนะครับ มาชมบรรยากาศได้เลยครับ คาดว่าน่าจะเป็น ทางขึ้นทางสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยน่าจะต้นน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยว อย่างที่บอกนะครับถ้ามาต้องมาให้สุดครับไม่งั้นมาไม่ถึง นี่นะครับน้ำตกสปันนะครับชมบรรยากาศได้เลยครับ นี่นะครับเราก็ขึ้นมาถึงด้านบนของน้ำตกสปันแล้วนะครับ ส่วนทางด้านบนขึ้นไปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นแค่ ด้านบนน้ำตกเฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราก็ ถือว่าเดินทางมาไกลพอสมควรนะและทีนี้ก็ต้องเดินกลับอีกนะ แล้วห่างจากรถมากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันก่อนนะครับ แล้วเราก็จะกลับกันไปที่จุดกลางเต็นท์นะครับ แล้วเราก็จะ อาบน้ำอาบท่ากางเต็นท์แล้วก็คืนนี้นะครับ เราก็จะมีดินเนอร์สุดหรูหรานะครับ คืนนี้นะครับเราก็จะทำอาหารกินกันต่อนะครับ ไปชมบรรยากาศกันครับ เดินมาแบบ ร้านเลย
<laughs> เรียนเป็นปกติ
ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ ไอ้ร้านกาแฟ อะไรนะ
นี่เหรอ
Slow Time Coffee Slow Time Coffee นะครับ ฉลาดนะครับร้านนี้ คนเดินลงมาแม่งเหนื่อยทุกคนครับ แล้วต้องแวะกินน้ำสักหน่อย ผมตกเป็นทาสการตลาดแน่ เดี๋ยวเราจะไปชิมร้าน Slow Time Coffee นะครับ ว่ามันสดชื่นหรือเปล่า ผมว่านะ คนที่ขึ้นไปข้างบนแล้วลงมา
ไม่กินมีน้อย
คนไม่เข้า คนที่จะไม่เข้าร้านนี้มีน้อย เว้นแต่ว่าเขาขับรถมานะครับ
มีน้ำเนาะ
เว้นแต่เขาขับรถมามีน้ำอยู่หลังรถ อันนั้นก็ว่าไป
นี่เหรออ่านชื่อถูกไหมเมื่อกี้
Slow Bar นะครับ ไม่ใช่ Slow Time นะ Slow Bar Coffee ร้านกาแฟหรือเปล่าครับ ดูบรรยากาศบาร์นะครับ แบบว่าดูแบบ สวยมากๆนะครับ มีความผสมผสานความเป็นท้องถิ่นนะครับนี่ สวยงามนะฮะ แล้วก็มีเม็ดกาแฟ ร้านSlow Bar Coffee นะครับ Slow Bar Coffee มาดูเมนูเครื่องดื่มครับ Signature Drink นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ่อเกลือริเวอร์วิวนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักของคืนนี้กันแล้วนะครับ เราก็จะไปเล่น แม่น้ำลำธารนะครับ เพราะว่าที่พักตรงนี้ติดกับลำธารเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับว่าสวยแค่ไหนตอนเช้าจะมีวิวสวยๆให้ดูหรือกันหรือเปล่าครับ ทั้งหนาวแล้วก็หมอกหนามากๆ